เอาละฉันเป็นคนเจอศพที่ห้องไฟนะ โอเค โอเค มาเริ่มการสนทนากันเลยแล้วกันว่าใครเป็น Impostor และเราจะจับ Impostor คนนั้น มาจัดการและเราก็จะรอดทุกคน โอเค ฉันว่าสีเขียวเป็น ฉันก็คิดเหมือนกันว่าสีเขียวเป็น เออฉันไม่ได้เป็นนะ ไม่ ไม่จริงเลย ฉันเห็นนายทำตัวลับๆล่อๆที่ ห้องไฟ ไฟ red เป็นคนเจอศพด้วย ฉันเห็นแวบๆนะอ่ะฉันไม่ได้เป็น เป็นไม่จริงเลย จับ จับพวกมัน เออ โอเค อ่ะอ่ะเออจุ่มปิ้ง ลาวา เออช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 ไม่ฉันจมตัวลาวาเพื่อน เพื่อน เพื่อนส่ง ใช้เครื่อง teleport ดิเข้าไปที่ชั้นลาวาจม โอ้ยให้ตายสิ เพื่อนเลือกผิด เพื่อนเลือกฉันผิด โอเค เราต้องกลับไปที่เดิม โอ้ย เพื่อนเลือกผิด แล้วเพื่อนจะเป็นไงบ้างเนี่ย Impostor ก็ลอยนวลอยู่ นี่ หยิบมา มา เฮ้ยให้ตายดิ ฉันต้องกลับไปที่เดิม ตูด ปิ้ง ปิ้ง ตุ่มนะเรา teleport มาที่ ห้องนี้กันเลยเนี่ย เฮ้ย ให้ตายไอ้หมวกนี้มัน เฮ้ย เพื่อนเลือกผิด จะทำไงดีเนี่ย เฮ้ยฉันเป็นวิญญาณแล้ว ฉันต้องซ่อม ซ่อม ซ่อมนะ แต่ฉันไม่สามารถซ่อมสิ่งที่ Impostor นั้นเล่นงานสิ่งนั้นได้ เฮ้ยโอ้ยให้ตายดิ ฉันกลายเป็นวิญญาณแล้วเนี่ย กลายเป็นผีเลย โอเค โอเคนะ มา โอ้ยให้ตายสิ เพื่อนเลือกผิด เราต้องไปซ่อม แล้วนี่ เฮ้ย เพื่อนเลือกผิด เฮ้ย สีเขียวนั้นไม่ใช่ Impostor อ่ะ ให้ตายดิ เพื่อนเลือกผิด ผิด เดี๋ยวนี้จะเป็นยังไงกันเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Among Us หรือ Among Us ไปแปลเอาเองแล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Among Us นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ sub แนวผมได้นะครับ ครับ บ๊ายบาย